สวัสดีครับคุณผู้ชมก้าวเข้าสู่วันที่ 7 คืนที่ 8 นะครับณแคมป์กิเลนวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเป็นช่วงการเตรียมทีม pre-season ของสโมสร Muangthong United นะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับฝึกซ้อมเช้าเย็นนะฮะ ช่วง 9 โมงเช้านะครับโค้ชมาริโอ ยูรอฟสกี้สตาฟโค้ชทีมงานก็นำขุนพลกิเลนผยองของเรามาเริ่มต้นสตาร์ทกันณสนามฝึกซ้อม แคมป์กิเลนวัลเล่นะครับวันนี้ก็เช่นเคยคือวิ่งวิ่งวิ่งเพื่อเรียกความฟิตนั่นเองล่ะครับ
Group 2, start on the far side. Two, nut.
ก็อย่างที่แอดเคยบอกไปนะครับว่ามันอาจจะเหนื่อยช่วงนี้นะฮะแต่การเหนื่อยเนี่ยผลที่ได้รับกลับมามันจะกลับมาคืนสู่นักเตะกิเลนผยองนะครับทุกคนจะมีความฟิตเพิ่มมากขึ้นมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะฮะอาจจะเหนื่อยมากๆในช่วง 14 วันที่อยู่ที่กิเลนวัลเล่นะครับแต่หลังจากนั้นโปรแกรมน่าจะเบาลงเบาลงเรื่อยๆก็กัดฟันแล้วครับช่วงนี้เอาใจช่วยขุนพลกิเลนผยองนะครับในการซ้อมหนักที่แคมป์กิเลนวัลเล่นะครับ
Last one, last one, last one. Try and stay with them. Try and stay with them if you can. Very good run. Try and stay with
แต่จากที่แอดดูสังเกตการวิ่งของทุกคนคือวิ่งดีขึ้นนะครับ นั่นแสดงว่าความฟิตดีขึ้น ระบบหายใจดูดีขึ้นครับ ดูเหนื่อยยากขึ้นนะฮะ นั่นเป็นผลของการที่ คุณฝึกซ้อมอย่างหนัก คุณเตรียมร่างกายอย่างหนัก ผลที่ตอบรับก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ คือสภาพร่างกายดีขึ้นนั่นเองล่ะครับ
Good. That's the pace now. Keep that pace. Don't drop. 5, 1, 16, good.
ใส่พี่หน่อยนะ มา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  ให้หน่อยเยี่ยมมากน้องนั่นแหละ มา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 ทางยาวขืนใส่ให้หน่อยเยี่ยมน้อง เยี่ยมน้องมา5 นาที ใส่หน่อย ยาวใส่หน่อยมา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  น้องอีกครึ่งเดียวอีกครึ่งเดียวครึ่งเดียวครึ่งเดียวน้อง เวลาดีขึ้นมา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 นั่นแหละเยี่ยมน้องนั่นแหละ ทางสั้น ผ่อนลงได้นิดนึงเยี่ยมน้องนั่นแหละทำได้ดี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 อย่า drop เยอะอย่า drop เยอะมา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  ขอยาวนิดเดียวครึ่งสนามเองน้อง ท้ายขอยาวครึ่งสนามเอง